E สวัสดีคะ่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคิดได้ก็รวยได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นรายการใหม่คะ่ะที่เราร่วมกับบลจธนาชาตินะคะเพื่อต่อยอดความคิดมาสู่เรื่องของความมั่งคัง่งให้กระเป๋าสตางค์ของคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของรายการนี้นะคะดังนั้นเราจะมาร่วมพูดคุยกันว่าที่มาที่ไปของชื่อคิดได้ก็รวยได้เป็นอย่างไรและตลอดหนึ่งปีนะคะที่เราจะนําเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจเหล่านี้จะมีอะไรที่ตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมบ้านนการร่วมพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของ คุณบุญชัยเกียรตนาวิทย์กาศกรรมการผู้จัดการบลจจอธนชาติค่ะสวัสดีค่ะคุณบุญชัยคะสวัสดีครับถามคุณบุญชัยก่อนเลยค่ะที่มาของรายการคิดได้ก็รวยได้คอนเซปเป็นยังไงคะก็ตัวพื้นฐานทุกคนก็อยากจะมีเงินนะครับะก็คือก็อยากก็อยากรวยนะครับแต่ว่าเราก็จะคุ้นเคยกับการฝากเงินธรรมดาซึ่งผลตอบแทนมันก็จะไม่ได้เยอะนะครับอันนี้เราก็อยากรวยนะฮะแต่ว่าในในสภาพตลาดการลงทุนซึ่งจริงแล้วมันมีโอกาสในการลงทุนเยอะค่ะคาถามก็คือว่า อยากไปอยากคิด uh huh. นะฮะแล้วมันจะรวยได้ไหม uh huh. นะฮะรายการนี้ก็คือนาของการนำพาความรู้ในตลาดทุนเนี่ยนะครับมาส่งต่อให้กับท่านผู้ชม uh huh. นะครับว่าในโลกการลงทุนแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นที่น่าสนใจผลตอบแทนเป็นยังไงความเสี่ยงเป็นยังไงแล้วก็โอกาสสำหรับเขาเนี่ยที่จะรวยได้ โดยผ่านรายการนี้เนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันไปตลอด1ปีเต็มเลยด้วยนะคะบรรจาชาติเองถือว่าเป็นบรจที่อยู่กับคนไทยมานานทีเดียวนะคะต้องถามก่อนว่าสิ่งที่เราทำนะคะไม่ว่าจะเป็นให้กับนักลงทุนนะคะหรือผู้ที่กําลังจะเป็นว่าที่นักลงทุนของเราเนี่ยนะคะเราคิดคอนเซปต์หรือว่ามีแง่มุมยังไงให้กับเขาเหล่านั้นบ้างคะก็เราก็พยายามจะนำนำพาโอกาสในการลงทุนนะครับ ซึ่งมีหลากหลายนะครับทั้งตราสารนี้ในประเทศตราสารทุนในประเทศใช่ไหมครับแล้วก็ตราสารนี้ในต่างประเทศพวกนี้เราก็จะมาผสมผสานเป็นรูปแบบแล้วก็โอกาสในการลงทุนแล้วก็นําพาไปยังผ,ผู้ลงทุนตามความต้องการนะฮะตามความพึ้นพอใจหรือความ<ค>ชอบซึ่งแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือว่า ก็ดูว่าเขาชอบอะไระแบบไหนนะฮะแล้วเราก็พยายามหาสินค้านั้นเนี่ยให้เป็นแมทช์กับเขานะแต่จุดมุ่งหมายก็คือว่าไปถึงจุดที่เขาอยากไปถึงเป้าหมายในในในชีวิตของเขาอยากจะมีเงินเท่าไหร่ เราจะเป็นไปได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนเป็นช่องว่างที่เติมเต็มว่างันเถิดนะคะระหว่างความคิดกับความรวยบุรีจตนาชาติก็เข้ามาเสริมตรงนี้ด้วยนะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาทําความรู้จักบุรีจตนาชาติให้มากขึ้นกันนะคะในรายการคิดได้ก็รวยได้ค่ะ ช่วงที่สงของรายการคิดได้ก็รวยได้กับบรลจธนาชาติค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงบรลจธนาชาตินะคะอยู่กับคนไทยมาแล้วถึง22ปีด้วยกันนะคะถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ใน แงม่มุมของการลงทุนนะคะในตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนะคะในแง่ของการนำประสบการณ์การลงทุนเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับนักลงทุนให้ประสบความสำเร็จนั้นที่ผ่านมาเป็นอย่างไรและก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับคุณบุญชัยกันต่อเลยนะคะอยากให้คุณคบ,บุญชัยค่ะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันนะคะว่า22ปีที่ผ่านมานะคะครเราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแค่ไหนลรวบ,บ้างคะก็จริงๆเราตั้งแต่ปี3 5นะครับก็เป็นบรจอ เรียกว่าเก่าแก่มจหนึ่งนะครับปัจจุบันเราบริหารอยู่ประมาณแสนหกหมื่นล้านนะฮะเราทำครบธุรกิจของการลงทุนนะครับกอง,รรงทุนรวมสางรายไชีพแล้วก็กงทุนสุปปนบุคคลนะครับที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่ปี35.1จนถึงปัจจุบันเราคงทราบแล้วมีทั้งผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับผ่านยุคต้มยำกุ้งมาก็ด้วยนะครับยุคที่ตลาดหุ้นรุ่งปบันประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เคยนะครับในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราก็ต้องปรับตัว เพื่อนำพาผู้ลงทุนให้ผ่านพ้นทั้งโอกาสแล้วก็ความความเรียกว่าเป็นยุคมืดนะครับเป็นความท้าทายใช่ครับนะครับก็ที่ผ่านมาเราก็สามารถนำพาผู้ลงทุนนะครับผ่านจุดต่างๆเหล่านั้นมาได้ด้วยดีนะครับก็ต้องเรียกว่าในปัจจุบันเราก็เป็นบรจรหนึ่งซึ่งในแง่ของความเป็นยุจักของผู้ลงทุนเนี่ยก็ถือว่ามีระดับหนึ่งครับ ก่อนที่ใครจะลงทุนกับบรจไหนนะคะเขาก็อยากจะเรียนรู้ก่อนว่าปรัชญาการลงทุนฟิโลโซฟีของแต่ละที่เป็นยังไงของเราเป็นยังไงคะผมคิดว่าโลกการลงทุนเนี่ยต้องเรียนว่ามันมีโอกาสถูกไหมครับขณะเดียวกันมันก็มีความเสี่ยงนะครับสิ่งที่เราพยายามจะบอกผู้ลงทุนก็คือว่าเราจริงใจที่จะบอกลูกคุณว่าในโอกาสและการลงทุนนั้นมีทั้งสิ่งที่คุณจะได้แล้วสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังบอกถ้าดีเข้าเสียถ้าเกิดสังเกตเราใช้คำว่าสินเสียนะครับ ก็หลายๆครั้งที่เราพบโอกาสในการลงทุนซึ่งมันน่าสนใจนะครับแต่ถ้าเรามาประเมินความเสี่ยงที่เราคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นในในลักษณะที่เป็นความเสี่ยงที่เป็นสุดโต่งเนี่ยความเสียหายนั้นมันจะมากขนาดไหนนะครับการลงทุนหลายอย่างที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราอาจจะไม่ไม,ไม่ไม่นำพาผู้ลงผู้ลงทุนไปนในสินทรัพย์เหล่านั้นเพราะเราประเมินแล้วว่าไอ้ความคุ้มค่าเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพบผู้ลงทุนเดี๋ยวเรานําเสนอตัวสินค้าเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนว่า ก็เน้นความตรงไปตรงมานะครับแล้วก็บอกเล่าถึงโอกาสแล้วก็ความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัจจัยอะไรนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นฟิิลโลฟีเลยนะครับและความสม่ำเสมอของผลการดำเนินงานสำคัญแค่ไหนต่อการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนนะคะต้องเรียนว่าในโลกการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าในหรือว่าในในต่างประเทศในระดับสากลเนี่ยนะครับเขาถือว่าฝีมือที่ที่โดดเด่นในแต่ละปีเนี่ย อาจจะไม่ดีเท่าความสม่ําเสมอของผลตอบแทนนะ,ค,ะ,นะครับเช่นเช่นอาจจะมีบางกองทุนที่ปีที่ผ่านมาเป็นที่หนึ่งะนะครับปีปัจจุบันอาจจะเป็นที่สุดท้ายนะครับในโลกการลงทุนในระดับสากลเนี่ยถือว่าอันนี้มไม่มีความสม่ําเสมอแต่ถ้าเกิดเราสามารถรักษาว่าโอเคเราอยู่เหนือเบนช์มารเราอยู่ในกลุ่มท็อปสิไปได้ตลอดในช่วง3 5, ปี5ปีอันนี้ในต่างประเทศถือว่าอันนี้คือมาตรฐานของการจัดการลงทุนนะครับ แล้นสิ่งที่เราพยายามทําก็คือว่ารักษา้ตัวมาตรฐานนั้นนะครับแล้วในวแล้วในบางปีที่มีโอกาสต้องขึ้นไปอยู่ท็อปให้ได้นะครับ <S <S 1> <S 1> อ,อันนั้นก็คือคือความสม่เสมอที ซึ่งปรชนาชาเน้นมาตลอดนะครับ22นั่นคือปรัชญาการลงทุนนะคะนั่นก็คือเสื้อตรงมั่นใจและสม่ำเสมอนะคะซึ่งตลอด22ปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์ได้เป็นอย่างนี้แล้วด้วยนะคะผลงานหรือว่าสิ่งที่คนอื่นคนนอกที่มองเห็นแล้วก็มอบให้กับเราเป็นขวัญและเป็นกําลังใจแล้วก็เป็นการการันตีความสำเร็จที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะครับก็แต่ว่าในในระดับสากลเนี่ยจะมีคนกลางไม่ว่าจะเป็นมอร์นิ่งสตาร <L> ipper, ลิปเปอร์หรือแม้กทั้งในประเทศไทยเองเนี่ยทางเซตก็มีการให้ให้หารางว,าวาัลกับบลจที่ดีเด่นหรือทาง m า n ีนเวลฟ์นะครับพวกนี้ก็จะให้รางวัลเพื่อบ่องบอกว่าบลจนั้นหรือกองทุนนั้นเนี่ยมีผลตอบแทนความสม่ำเสมอน,นั้นเป็นในในระดับที่ยอมรับนะฮะสูงกว่ามาตรฐานะนะครับเราก็เป็นบลจอ,อยู่ไม่กี่แห่งนะครับจริงๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปไล่ดูเนี่ยก็จะมีบลจอ,อยู่ไม่กี่แห่งที่ได้รับ รางวัลทั้ง4-5รางวัลนี้อย่างสมบเสมอและต่อเนื่องการการันตีนะคะเพราะว่าบริจารธนชาติเองได้รางวัลทุกปีจากหลากหลายหน่วยงานในการทั้งระดับประเทศแล้วก็รับสากลด้วยนะคะทางต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของนับจากนี้ไปดีกว่าแลวพูดถึงที่ผ่านมาพอสมควรแล้วนะคะว่าสิ่งที่เราจะทําให้กับนักลงทุนนะคะหรือผู้ที่ไว้ใจเราให้มืออาชีพอย่างบริจาธนชาติบริหารจัดการเงินของเขาให้คืออะไรคะคือร่องการลงทุนจากจริงๆที่ผ่านมาก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมคิดว่าจากวันนี้ไปก็คงจะเร็วกว่านั้นอีกะนะครับในนั้นที่เราเป็นตัวแทนของผู้ลงทุนนะครับก็ต้องเน้นเรื่องของการแอคทีฟนะครับคือต้องต้องต้องก้าวทันกับโรคที่มันหมุนเร็วะนะครับให้ทันแล้วอาจจะต้องคิดไปให้ไกลนิดนึงว่าไอการหมุนเร็วนั้นจะเกิดผลอะไรที่เป็นบวกและลบกับผู้ลงทุนแล้วก็เตรียมความพร้อมในแง่ผอนการลงทุน,นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เราจะพยายามทําให้กับผู้ลงทุนในจากนี้เป็นต้นไปะนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสารสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นก็เป็นเป็นคีย์เวิร์ดนะครับคือคือผู้ลงทุนถึงแม้จะมอบมอบความความไว้วางใจให้กับบรจอแล้วเนี่ยแต่ก็อยากจะรู้ว่าทําอะไรไปมันเป็นยังไงนะนะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการสื่อสารกลับไปให้กับลูกค้าม,มากขึ้นนะครับรวมทั้งบริการต่างๆที่จะทําให้ผู้ลงทุนนความ สะดวกสบายมากขึ้นค่ะสิ่งสําคัญที่นักลงทุนสถาบันต้องมีนะคบเพื่อที่จะให้นักลงทุนรายบุคคลเนี่ยเขาไว้ใจและก็อยู่กับเรามาตลอดนี่คืออะไรคะคุณมุชัยเอ่อผมคิดว่าต้องให้เกิดความ trust นะครับว่าว่าคือความ trust คือความไว้วางใจนะครับว่าว่าเราเป็นผู้บริหารเงินให้เขาอย่างซื่อตรงแล้วถือเสมือนเป็นเงินของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้ลงทุนพบว่าในสภาวะหนึ่งๆนีเนี่ย บลจไม่ได้ d e l ิเวอสิ่งเหล่านี้ให้เนี่ยค,ความศรัทธาหรือความเชื่อมั่นมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นในใ,นในในมุมมองของเราก็คือว่านอกจากเราจะต้องตามสภาพเหตุการณ์ให้ทันก็ต้องสื่อสารกลับมาให้เขาว่าไนสภาพแบบนี้เนี่ย เราต้องทำแบบนี้เพราะอะไรครับนั่นคือสิ่งที่บลจธนาชาติต้องการที่จะทำนับจากนี้ไปนะคะหนึ่งคือความรวดเร็วนะคะเป็นการลงทุนแบบแอคทีฟนะคะแล้วก็เน้นการสื่อสารกับนักลงทุนหรือว่าว่าที่นักลงทุนมากขึ้นด้วยนะคะคแล้วสิ่งที่เราจะสื่อสารผ่านรายการคิดได้ก็รวยได้ละคะคุณบุญชัยบอกบว่าตลอดหนึ่งปีนี้จะมีอะไรให้กับคนดูบ้างจริงๆก็เป้าหมายคงนำพาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า เรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนคะนะครับแต่ท่านคิดว่าเอ้ยเรื่องการลงทุนเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้นนะคนจะมีเงินล้านได้ต้องรวยก่อนนะครับก็อยากจะนําพาหลักการแล้วก็ความเป็นไปได้นะครับว่าแม้กระทั่งเราออมโดยละพันเนี่ยเราก็ถึงเราไปถึงหลักล้านได้<ช>ถูกไหมครับราะ,ะฉะนั้นทุกคนทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิที่จะมีเงินล้านคนทุกคนมีสิทธิที่จะรวยได้นะครับขอให้ขอให้รู้ว่าเราต้องวางแผน เราต้องเตรียมตัวอย่างไงแล้วก็เราจะต้องจัดการชีวิตเรายังไงจากวันนี้นะครับเราก็หวังว่ารายการนี้เนี่ยจะช่วยเ,เสนอมุมมองนะครับจากบลจซึ่งซึ่งทำธุรกิจนี้มา20กว่าปีแล้วเนี่ยถ่ายทอดไปให้กับผู้ลงทุนว่าถ้าคิดในแบบนี้ในแนวนี้เนี่ยจะทำให้คุณรวยได้ไหม,มนะครับก็เป็นการเสนอมุมมองที่ที่ทททแตกต่างนะครับ ก็ถือว่าเราเองนะคะเราติดตามกันได้ตลอดนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการคิดได้ก็รวยได้ทุกวันและเวลานี้นะคะซึ่งจะเป็นการต่อยอดนะคะความคิดของคุณผู้ชมนะคะมาสู่การกระทำนะคะผ่านผู้ลงทุนสถาบันอย่างบลจธนาชาตินะคะก่อนจะไปถึงเป้าหมายของทุกคนก็คือเรื่องของความรวยค่ะอย่างที่คุณบุญชัยบอกไว้ว่าความรวยเป็นเรื่องของทุกคนนะคะแต่ก็ต้องถามต่อเนื่องว่าแล้วคนที่รวยประสบความสําเร็จนะคะกับคนที่อยากรวยแต่ไม่รวยสักทีเนี่ยเขามีข้อแตกต่างกันใน วิน,นัยวินัยเป็นสิ่งสําคัญคะนะครับผู้투ไหท่านอยากจะมีเงินเป็นหลักล้านนี่นะครับแต่ว่าถามว่าทำไม่อยอบเริ่มต้นสักทีนะครับอันนี้เป็นจุด,จดสําคัญนะครับคือถ้าเราคิดว่าเราจะรวยเนี่ยสิ่งสิ่งอะ่รคือต้องต้องต้องเริ่มต้นแล้วต้องถามตัวเองว่าจะรวยได้เนี่ยเราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วก็ต้องเริ่มในแนวทางที่เหมาะสมเช่นเช่นบางท่านยังคงใช้จ่ายตามปกติอยู่ อย่างนี้เนี่ยไม่มีทางรวยนะครับหลักการง่ายๆคือวันแรกเขาอาจจะต้องการเงินมาสำหรับสำหรับลงทุนหรือเซฟก่อนที่เหลือค่อยไปใช้จ่ายนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นเรียกว่าหลักการเบื้องเบื้องต้นเลยนะครับถ้าถ้าถ้าเราไม่สามารถปฏิบัติได้หรือเราเราปฏิบัติได้แบบแบบนานๆครั้งอย่างนี้ไอ้โอกาสรวยก็ก็ช้านะฮะอันที่สองผู้ลงทุนอาจจะต้องมีความขยันเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเงินเดือนเราขนาดนี้ ะะเราจะต้องทํางานพิเศษไหมะนะฮะอันนี้ก็เป็นอ,อ,อีกจุดหนึ่งที่ที่จะสร้างให้เงินของเราเนี้ยวิ่งเข้ามาหาเรามากขึ้น ส่วนจะเอาเงินที่เรามีอยู่ไปใช้แบบไหนลงทุนแบบไหนเนี่ยก,ก็มาฟังในรายการนี้ครับอย่างที่บรรจนาชาติบอกไว้นะคะว่าสิ่งสําคัญค่ะระหว่างคนที่รวยกับคนที่ยังไม่รวยนะคะที่จะเติมเต็มได้ก็คือเรื่องของวิธีไหนนั่นเองนะคะแล้วก็ความสม่ําเสมอด้วยะคะ่ะซึ่งตลอดหนึ่งปีเต็มนับจากนี้ไปนะคะอย่าลืมติดตามรายการคิดได้ก็รวยได้ค่ะคุณวิชัยจะอยู่กับเราะนะคะแล้วก็พูดคุยในหลากหลายแง่มุมที่จะทําให้คุณเปลี่ยนจากความคิดไปเป็นภาพปฏิบัติและนําสู่เป้าหมายที่ว่ารวยได้ ในทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะในแง่มุมไหนก็ตามวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ,คะพบกับเราได้ตลอดทั้งปีวันนี้สวัสดีค่ะ <S <S 2> <S 2> <S 2>